สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางลาวพัฒนานะคะ สูตรมัดรวมนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางนะคะ แล้วก็ผลสรุปเนาะ ก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ สำหรับรอบที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เข้าหรือหลุดนะคะ ไป ชมผลสรุปก่อนนะคะ ก่อนที่จะมารับชมแนวทางต่อนะคะ พี่น้อง ก็ไปชมนะคะว่าสูตรมัดรวมรอบที่แล้วนะคะ เข้าหรือหลุดเนาะ ประกอบกับการตัดสินใจของพี่น้องของเราด้วยนะคะ รอบที่แล้วนะคะ แนวทางเราก็ออก หนึ่งห้าห้าเจ็ดสองหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า เกือบนะคะ นี่นะคะเจ็ดสองหนึ่งนะคะ มีศูนย์มากั้นกลางนะคะ พี่น้องจ๋าตัวชอบด้วยนะคะ สำหรับเลขวิ่งนะคะ ห้ามานะคะ เจ็ดมานะคะสองมานะคะสำหรับเลขวิ่งสายวิ่งสายรูดสายฟันนะคะ พี่น้องจ๋า เกือบแตกนะคะสองห้าห้าเจ็ดนะคะ พี่น้องดู เกือบไปนะคะ พี่น้องเกือบไปนะคะสำหรับชุดสามตัวยังไม่แตกนะคะ ชุดสี่ตัวยังไม่แตกเนาะ พอแนวทางออกถ้าสี่ตัวเราก็จะสรุปประมาณนี้นะคะ นี้นะคะ แต่ว่าก็เขียนมาทั้งหกตัวนะคะห้าเจ็ดสองหนึ่งเนาะ นี่โอ้ยเกือบแตกเสียดายนะคะ ส่วนสามตัวนะคะเจ็ดสองหนึ่งนะคะ พี่น้อง ชุดสามตัวเจ็ดสองหนึ่งยังไม่แตกนะคะเจ็ดสองหนึ่ง สองเจ็ดศูนย์พี่น้องจ๋าเกือบไปนะคะ ส่วนชุด อันนี้ก็ไม่เข้านะคะสามตัวยังไม่เข้านะคะ พี่น้องจ๋าสามตัวยังไม่เข้าเนาะ สี่ตัวก็ยังไม่เข้านะคะ ส่วนหนึ่งห้านะคะบางพื้นที่บางพื้นที่ก็ออกหนึ่งห้าบางพื้นที่ก็ออกห้าเจ็ดนะคะ ก็สรุปทั้งหนึ่งห้าด้วยนะคะ แล้วก็ห้าเจ็ดด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนชุดชุดสองตัวบนล่างนะคะสองตัวบนสองหนึ่งนะคะ พี่น้อง สองหนึ่งมาในชุดรองนะคะ นี่นะคะมาในชุดรองนะคะสองหนึ่งตัวที่แอดชอบนะคะ ตรงๆนะคะ ก็มาตรงนี้นะคะ สองหนึ่งนะคะ ตรงนี้เนาะ สำหรับหนึ่งห้าไม่เข้านะคะหนึ่งห้าไม่เข้าเนาะ ส่วนห้าเจ็ดนะคะห้าเจ็ดมาในชุดเด่นนะคะ พี่น้องตรงๆเลยนะคะ นี่นะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะ ติ๊กว่าชอบด้วยนะคะ พี่น้องนี่นะคะ นี่แตกบนแตกล่างนะคะ พี่น้องจ๋าชุดนี้นะคะ ก็บางพื้นที่เนาะบางพื้นที่ก็เอาหนึ่งห้าเป็นล่าง บางพื้นที่ก็เอาห้าเจ็ดเป็นล่างนะคะ สำหรับเลขวิ่งเลขเลขวิ่งรูดฟันนี่ก็น่าจะโอเคอยู่นะคะสำหรับพี่น้องที่ตามสูตรนี้นะคะก็ยินดีด้วยนะคะ ก็ไปลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่ยี่สิบแปดนะคะ แนวทางร่วมกันนะคะแอดก็ได้คำนวณมาแล้วนะคะพี่น้องจ๋า วันที่ยี่สิบแปดนะคะ เลขวิ่งนะคะ เลขวิ่ง รอบที่แล้วแอดให้กี่ตัว ให้สี่ตัว วิ่งรูดฟันนะคะมีแปดนะคะมีเก้า มีหก มีสี่นะคะพี่น้องจ๋า วิ่งได้รูดได้ฟันได้นะคะพี่น้องจ๋าพี่น้องจะเลือกเอาตัวไหนก็ได้เนาะ ขึ้นอยู่กับพี่น้องชื่นชอบตัวไหนนะคะ ส่วนชุดสามตัวอ่าชุดสี่ตัวนะคะชุดสี่ตัวแอดก็ ก็จะวางให้นะคะถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านก่อนนะคะเพราะว่าสี่ตัวแอดยังไม่แตกนะคะ ก็บอกไปตรงๆเนาะแปด หก เก้า ห้านะคะสำหรับชุดสี่ตัวนะคะ เก้า สอง หก ห้านะคะ เก้า สี่ หก เจ็ดนะคะพี่น้อง ก็ชุดสามตัวนะคะมาในชุดสามตัวนะคะสามตัวตรงโต๊ะนะคะพี่น้องจ๋าแอดก็จะวางให้ อ่าวางให้นะคะพี่น้องจ๋า ถ้าพี่น้องชื่นชอบก็เตรียมแคปหน้าจอแล้วก็ขยายเอาเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจคำนวณตัวเลขออกมานะคะพี่น้องจ๋า ชุดสามตัวนะคะแอดก็ตัดมาจากสี่ตัวนะคะ ก็จะมีแปด หก เก้านะคะ แปด เก้า ห้านะคะ สอง หก ห้านะคะ สี่ เจ็ด หกนะคะ แล้วก็สี่ หก เก้านะคะก็ให้แค่ห้าชุดนะคะ ส่วนชุด ชุดสองตัวบนล่างนะคะพี่น้องจ๋าชุดสองตัวบนล่างชุดเด่นนะคะ ก็จะมีแปด หก แปด เก้า แปด ห้า แปด สี่ หกห้าก็จะตัดมาจากชุดสี่ตัวนะคะพี่น้องจ๋า หกห้าหก เก้านะคะ ส่วนชุดรองนะคะพี่น้องจ๋าชุดรองก็จะมี เก้าห้า สี่หก สี่เก้า หกเจ็ด สองหก เก้าเจ็ดนะคะในชุดรองนะคะพี่น้องจ๋า ส่วนชุดกันของเรานะคะ ชุดกันก็จะมี สี่เจ็ด ใครแชร์ก็ขอให้โดนขอให้ถูกนะคะพี่น้องจ๋า สี่สองนะคะถ้าใครแชร์นะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะ สี่สอง เก้าสอง สองห้า สองแปด สองเก้านะคะพี่น้อง อย่าลืมไปกลับนะคะเดี๋ยวแอดจะเน้นตัวที่แอดชอบให้นะคะ จะเน้นตัวปากกาสีน้ำเงินให้นะคะ นี่นะคะพี่น้อง ถ้าเลขถ้าเลข ไม่แตกนะคะแอดเจาะไม่ค่อยไม่ค่อยจะพลาดนะคะแต่ถ้าเลขแตกเมื่อไหร่เมื่อนั้นหลุดหมดนะคะพี่น้องจ๋า ก็มาดีตลอดนะคะสำหรับสูตรมัดรวมนะคะพี่น้องถ้าพี่น้องชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นนะคะตามสูตรนั้นนะคะ ก็ ชุดมัดรวมนี้นะคะพี่น้องจ๋าแอดจะคัดมาจาก ชุดมัดรวมนี้นะคะแอดก็จะเอามาจากชุด หนึ่งเม็ดเดียวนะคะแล้วก็ชุด สองสูตรสองนะคะพี่น้องจ๋า แอดก็มาจับเลขแล้วก็เอามาวางให้นะคะ ชุดสี่ตัวนะคะ แอดชอบนะคะพี่น้องชุดนี้นะคะ แปดหกเก้าห้านะคะ สองเก้าหกห้านะคะส่วนที่ไม่ได้ติ๊กคือชุดรองนะคะพี่น้อง ชุดสามตัวนะคะตรงโต๊ดนะคะพี่น้องแอดก็จะชอบไปที่ แปดหกเก้านะคะ แปดเก้าห้านะคะ สองหกห้านะคะสำหรับตัวที่ไม่ได้ติ๊กคือตัวชุดรองนะคะพี่น้อง ส่วนชุดสองตัวนะคะชุดสองตัวก็จะติ๊ก ว่าชอบด้วยปากกาสีน้ำเงินนะคะพี่น้อง แอดชอบที่แปดหกหกแปดนะคะ แปดเก้าเก้าแปดนะคะ แปดสี่สี่แปดแล้วก็หกเก้า เก้าหกนะคะพี่น้องจ้า ส่วนชุดกันนะคะชุดเอ่อชุดรองก่อนเนาะ ชุดรองก็จะชอบที่เก้าห้านะคะ สี่เก้า สองหกนะคะ ชุดกันนะคะสี่เจ็ดนะคะ สองห้านะคะพี่น้อง ตัวที่ไม่ได้ขีดไม่ได้หมายความว่าจะไม่มานะคะพี่น้องจ๋า ก็สุดท้ายนี้นะคะก็จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะก็จดไว้เนาะป้องกันการลืมนะคะ สำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบนะคะก็กดเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับ ช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะสุดท้ายนี้นะคะขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ เฮงเฮงรวยๆปังๆทุกๆท่านเลยนะคะจบคลิปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ